สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม หกห้า นะครับผมก็วันนี้จะมารีวิว เลนส์ progressive นะครับให้คุณผู้ชมนะฮะให้ ลูกค้านะได้ รับชมพร้อมกันนะครับผมวันนี้นะครับก็วันนี้เป็นวันที่สั่งเลนส์มาเยอะพอสมควรนะครับก็อาจจะทำไม่ทันสำหรับสำหรับลูกค้าที่จะ รับวันวันนี้นะครับผมก็ต้อง ต้องต้องต้องแจ้งเลื่อนลูกค้าออกไปก่อนนะครับต้องขอขอบางท่านก็ขอเป็นพรุ่งนี้นะครับทุกคน ก็วันนี้มีสองมีมีมีอ่า progressive มาพร้อมกันเนี่ยสองชนิดเลนส์นะฮะจาก ทางโฮย่ากับทางไฮท็อปเลนส์นะครับเป็น progressive ซึ่งจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับสำหรับลูกค้าบางท่านที่อ่ายังไม่เคยและยังไม่กล้าใช้เลนส์ progressive ที่ร้านนะครับผมเนาะ ก็มารีวิวพร้อมกันนะฮะ <coughs> อ่าผมอาจจะไม่ค่อยได้อ่าบันทึกวิดีโอลูกค้านะฮะแล้วก็ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปร่วมกับลูกค้าสักเท่าไหร่นะฮะ อ่าเนื่องจากว่าลูกค้ามาแล้วก็ มาแล้วก็ผมก็ ตรวจวัดสายตาแล้วก็พูดคุยในเรื่องของอ่ากรอบแว่นและความเหมาะสมของการที่เลือกใช้กรอบแว่นนะฮะกับตัวเลนส์ชนิดไหนที่จะแนะนำให้กับลูกค้าเพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีเวลาถ่ายรูปลูกค้าโปรโมทร้านนะครับผมเนาะพักหลังๆนี้การถ่ายรูปลูกค้าก็จะน้อยลงนะครับเพราะว่า ลูกค้าของเราเยอะนะครับเนาะก็สังเกตได้จากว่าเลนส์ผมจะสั่งมาเยอะบางลูกค้าบางท่านก็รอรับไปได้เลยนะฮะลูกค้าที่เป็นเลนส์ชั้นเดียว หรือว่าเลนส์เลนส์เปลี่ยนสีอย่างเดียวเลนส์สั้นอย่างเดียวหรือเลนส์ยาวอย่างเดียวเนี่ยผมจะพยายามทำให้ลูกค้ารอรับไปได้เลยภายในวันนั้นนะครับผมเนาะ นะฮะก็ประมาณนี้ฮะทุกคน ก็ไม่อยากให้ลูกค้ากลับมารับวันถัดไปเนื่องจากว่าลูกค้าอาจจะมีธุระหลายส่วนหลายอย่างที่ ทำธุระปะปังในชีวิตประจำวันของลูกค้าเนาะนะครับผมก็ถ้าอันไหนที่ทำไปได้รอรับไปได้เลยก็อยากให้ลูกค้ารอรับไปได้เลยนะครับ เนาะ โอเคมาดูเลนส์ progressive โฮย่าพร้อมกันเลยครับทุกคนนะฮะ ถ้า progressive ก็จะมีรุ่นที่เป็นพรีเมียมขึ้นมาเนี่ยก็จะแถมผ้าโฮย่าบางรุ่นก็ไม่แถมนะทุกคน อันนี้เป็น progressive เห็นไหมฮะก็จะมี จะมีโฟกัสไกลเห็นไหมครับโฟกัสไกลแล้วก็โฟกัสใกล้นะรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ กว้างหน่อยนะครับเป็น Amplitude Dynamic นะครับ Blue ตัดแสงสีฟ้าด้วยนะครับเป็น member สีทองนะครับผม เป็น member card สีทองเนาะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นค่าเบอร์สายตาด้านขวานี่คือ R คือด้านขวาศูนย์ ศูนย์ เอียงยี่สิบห้านะครับทุกคนอันนี้คือแนวองศานี่คือค่าอ่านหนังสือหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อันนี้เป็น Blue Control นะครับผม B L U E นะครับทุกคน นะฮะด้านซ้ายนะครับ L ศูนย์ ศูนย์ เอียงเจ็ดสิบห้านะครับ องศาหนึ่งร้อยนะครับทุกคน แอดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าอันนี้เป็นวันที่ผลิตคือ เพิ่งออกมาวันที่สิบสี่นะครับผมแต่ว่าผมเพิ่งมีเวลามาแกะทำนั่นเองนะครับเดือนสามเนาะสองพันยี่สิบสองนะครับนี่เป็นเลนส์ progressive เปลี่ยนสี Sensity Blue Control นะครับทุกคนอันนี้คือของโฮย่า นะฮะอันนี้เป็นลูกค้าประจำเหมือนกันนะฮะที่ร้านเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันทุกคนที่ผมได้กล่าวเบื้องต้นไปเป็นเลนส์ ลูกค้าเอากรอบมาเปลี่ยนเลนส์ progressive ฮะ progressive อันนี้ขอสงวนสิทธิ์เบอร์โทรลูกค้านิดนึงนะครับ ขวาซ้ายอ่าสั้นเท่ากันนะสั้นหนึ่งร้อยห้าสิบ แอดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า อันนี้ผมกำลังจะบอกว่าลูกค้าเอาโปรเปลี่ยนสีนะ เปลี่ยนสีราคา สี่พัน บาท มัดจำ สองพัน นะฮะคงค้าง สองพัน เปลี่ยนสีเป็น progressive สั้นนะฮะทุกคนนะฮะ อันนี้มองไกลไหมครับเป็นสีวงดำๆไหมมองไกล นะฮะ นะมองไกลลูกค้าจะมองไม่ค่อยมองไกลแล้วก็อ่านหนังสือนะครับเนาะ นะครับอันนี้เป็น progressive นะทุกคน progressive เปลี่ยนสีนะเปลี่ยนสีของยี่ห้อ High Top Lens ราคาก็จะ อ่า soft ๆหน่อยต้องบอกต้องบอกว่าถูกมากนี่เปลี่ยนสีรุ่นนี้เปลี่ยนสีไวมากทุกคนนะฮะผมยิงเลเซอร์ลงแป๊บเดียวนะดำเลยนะฮะ รุ่นนี้ตัดแสงสีฟ้าด้วยนะทุกคน นะแต่ถ้าออกแดดมันก็จะเปลี่ยนไวมากนะครับแต่คือต้องบอกว่าข้อเสียของมันมีนะทุกคนนะ ข้อเสียของมันก็มีก็คือเวลาผ่านระยะเวลาไปสักระยะหนึ่งเนี่ยสามเดือนห้าเดือนเนี่ยหรือหกเดือนเนี่ย มันจะสีตกค้างมันจะเยอะหน่อยก็จะเหลือประมาณสักสามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ตกค้างหมายถึงว่ามันจะไม่คืนไม่คืนใสของโฮไม่คืนใสเหมือนของโฮย่าอ่ะทุกคนลองดูอันนี้นะ อ่ะสมมติสมมติตัวอย่างมันจะไม่คืนใสเหมือนของโฮย่าเวลามันคืนเนี่ยโฮย่ามันจะคืนใสกว่านะครับแต่ถ้าเปลี่ยนสีเนี่ยตัวนี้จะเข้มกว่าจริงนะฮะเข้มกว่าจริง เข้มกว่าเลยนะฮะไม่ได้นั่นนะฮะราคาถูกกว่าแต่ว่าข้อเสียของมันก็มีนะครับเปลี่ยนสีเข้มนะฮะแล้วก็คืนคืนใสไม่เท่ากับโฮย่านะทุกคนโอเคอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ลักษณะนี้แต่ว่าวันนี้ที่ผมบอกผมบอกว่ารับรับเลนเยอะรับออเดอร์เลนเยอะคือตัวนี้เป็นเลนเปลี่ยนสี blue นะฮะอันนี้ไฮท็อปเป็นเลนชั้นเดียวเหมือนกันอันนี้ก็เป็นเลนเปลี่ยนสี blue นี่รอทำนะครับ ก็ลักษณะนี้โต๊ะช่างนะครับอันนี้ก็รอทำงานนี้รอรอทำอยู่ประมาณหลายคู่ตัวนี้ก็สี่ห้าคู่ อ่ะนี่ฮะทุกคนนี่ฮะเมื่อสักครู่นี้วิดีโอตัดไปก็อันนี้รอทำนะสี่ห้าคู่ อ่าผมก็ถึงบอกว่าช่วงหลังๆนี้ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายรูปคุณลูกค้าโปรโมทร้านสักเท่าไหร่นะทุกคนเพราะว่า ก็ลูกค้ามาแล้วก็วัดสายตาแล้วก็รีบไปอะไร นะครับก็ก็เลยพักหลังๆเนี่ยก็เลยเป็นที่มาว่าอ่าผมไม่ค่อยได้ถ่ายรูปคุณลูกค้าโปรโมทร้านสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าลูกค้าอ่ามาที่ร้านปุ๊บก็วัดสายตาคุยราคากรอบคุยเรื่องของอ่า อ่าชนิดเลนส์ที่เขาจำเป็นที่ต้องใช้แนะนำเรื่องของเลนส์ progressive อะไรพวกนี้นะฮะก็อ่าค่อนข้างที่จะ อ่าค่อนข้างยุ่งนิดนึงนะฮะทุกคนเพราะว่าอ่าร้านของเราเป็นร้านเล็กๆหน่อยนะครับก็พอลูกค้ามาใช้บริการเนี่ย มาครั้งหนึ่งมาทั้งครอบครัวเนี่ยวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยก็จะมาเยอะมากเลยที่ร้านผมจะไม่ค่อยมีที่นั่งนะครับก็เลยถ้าจะมาห่วงถ่ายรูปลูกค้าเนี่ยคือ อ่าลูกค้าท่านหนึ่งก็รออยู่หน้าร้านลูกค้าท่านหนึ่งก็รอวัดสายตาอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะมาถ่ายรูปด้วยเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะยุ่งนะทุกคนผมก็เลยมารีวิวนะการรับแว่นการทำเลนส์อะไรพวกนี้ให้ให้คุณผู้ชมได้รับชมเป็นวิดีโอนะว่าที่ร้านเราเนี่ยขายจริงแล้วก็ลูกค้าบางท่านก็รับทราบข้อมูลอยู่แล้วว่าอ่ากดติดตามในเพจของเราอยู่แล้วแหละแล้วก็ลูกค้าบางท่านก็เป็นลูกค้าเรามาประมาณสิบกว่าปีขึ้นทั้งนั้นเลยนะครับผม อันนี้ก็อยากจะแนะนำนะครับว่า เลนส์ เลนส์ราคาถูกนะฮะไม่จำเป็นต้องอยู่ในร้านใหญ่เสมอไปนะทุกคนนะ เลนส์ราคาถูกไม่จำเป็นต้องอยู่ในร้านใหญ่เสมอไปแล้วก็เลนส์โฮย่าเนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่ในร้านใหญ่นะครับที่ร้านของผมเนี่ยที่ร้านของเราเองเนี่ยร้านแว่นตาคุณภาพเนี่ยขายเลนส์โฮย่าแทบนับไม่ถ้วนนะฮะเลนส์โปรเกรสซีฟเลนส์อ่า single vision เลนส์ blue เลนส์เปลี่ยนสีอะไรพวกนี้ผมขายอ่าแต่ไม่ค่อยมีเวลารีวิวก่อนแรกเริ่มนะครับว่าอ่าเลนส์โฮย่านี้นะมานะอะไรเงี้ยเลนส์ไอท็อปมานะเลนส์ชนิดนี้มานะเนี่ยก็ อ่าพอลูกค้าได้เห็นนะบางท่านได้เห็นที่ผมรีวิวในวิดีโอใน YouTube ในอ่าทาง Facebook แล้วเนี่ยก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะฮะผมก็เลยว่าสัญญาว่าถ้ามีเลนส์ชนิดไหนที่คุณลูกค้าไม่รู้จัก หรือว่าคุณลูกค้าท่านอื่นมาตัดเลนส์ชนิดนี้ไว้เนี่ยผมก็จะพยายามรีวิวนะฮะรีวิวให้ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้รับทราบข้อมูลโดยพร้อมเพรียงกันเนาะอันไหน ที่ที่พอที่จะพูดคุยให้เราเล่าให้ฟังได้ก็พยายามที่จะมาเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ ฝากบอกต่อด้วยนะครับผมคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเลือกใช้เลนส์ชนิดใดนะครับเลือกใช้แว่นแบบไหนนะฮะก็โทรมาปรึกษาได้นะผมยินดีให้คำปรึกษา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับถ้าผมไม่รับโทรศัพท์ผมก็จะโทรกลับให้เร็วที่สุดนะฮะทุกคน อ่ะขอบพระคุณมากครับผม อ่ะทีนี้ผมก็ขอแนะนำร้านหน่อยนะครับร้านผมตั้งอยู่หน้าโลตัสหลักสี่วงเวียนบางเขนนะครับอยู่เส้นสะพานใหม่นะครับอยู่พหลโยธินเส้นสะพานใหม่นะฮะทุกคนอยู่หน้าโลตัสเลยนะทุกคนนะเป็นเต็นท์สีขาวๆอยู่ในส่วนหน้าอยู่ใกล้กับป้ายรถเมล์นะครับผมเป็นร้านที่ร้านไม่ใหญ่มากนะทุกคนก็ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับอ่ะยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะฮะเลนส์โปรเกรสซีฟเลนส์ชั้นเดียวเลนส์เปลี่ยนสีเลนส์ blue เลนส์ blue ตัดแสงสีฟ้าอะไรเงี้ยมีหมดเลยนะฮะราคาย่อมเยานะครับโดยช่างผู้ชำนาญงานนะครับโอเคครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ